ข้ามาตั้งนี่
มันมันไม่เห็นเดี๋ยวให้เห็นลังก่อนก่อนปากกลองเขาไหมนี่
ซื้อกองเลยซื้อกองเลย ซื้อมาเลย ซื้อกองเลย ซื้อมาเลย อือหือ ลังมาเริ่มเลย เติบนั้นเติบนั้น
โอ้โหเม
เอา เดี๋ยว อ๋อตาม ได้
โอ้ยไม่แพ้ของถุยเลย
โอ้โหเลย อือ
โอ้ย
เติบนั้นเติบนั้น
ลังเดียวครับโอ้โห
อือ
ปลายาฆ่าพอไม่ได้อะมันต้องจับหมดตอดบ้างข้างๆ ข้างๆหมดตอด จับสดนะครับ บัง เอาเขี้ยวตกยาฆ่าข้างๆกันก่อน พอรอเหี่ยวมันมิ้นนั่นเลย โกดแม่โตเลย แซ่มุกแล้ว บัง เอา เอาเลยเอาเลย จัดเจน นี่ถุง
ซื้อด่ะตุ้งซื้อซื้อไหม
เอาออกมานอกเลย โอ้ยเอาออกมานอกก็ได้ทีลงลง เอามาทีลงลงตรงนี้
เลขเลยเลขเลย
ทำตรงนี้ทำตรงนี้
ลูกไปด้านนู้นเลย ไปดิ ตามจุดเจ็บมันดิ
คง
นี่เจ็บโลก เจ็บโลกขึ้น นี่
โอ้โห เนี่ย
นี่
ไอ้ยาบ้าจริงเจ็บ
เดี๋ยวแป๊บ
อย่างประกอบกับนี่นี่เตะบินเลยเว้ยทีนี้เตะเตะปืน ไม่เก็ตไหมตัวเก้ารุ่น ไม่กงใช้โตโต บินไปอื่นนั่นเลยมั้ง โตเดี๋ยวเปิดกองเปิดปิดเปิดปิดเลย
เดี๋ยวใช้ตา
มานี่มิ้นนั่น แค่มุ้งมันเหลือมันเดียว แข็งนะ
อืม อืม
ยกยกเบะเบะหลบลังกันตรงเบะหลบละ ไม่ปื้อ
เดินเดินเดิน
ติดครับไม่ค่อยติด เนี่ยแม่มีเลยตัว ไม่ค่อยเจ็บแต่ว่าที่นี่แม่
โอเค
โอเคเดี๋ยวแม่อยู่ในถุง
เออแม่
ไม่มีมีดนะ
อ๋อน่ะแม่จับลงที่ลงออกที่บัง อย่าเองมันนั่นเลยตัวเดียวมันมันอีทิมเกา
อืม
อันนั้นตัวเดียว มันอีทิมเกานี่ไง
อืม
อืม